สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ ห้างสยามพารากอนนะท่านผู้ชมอยู่หม่องซื้อตั๋ว ไปท่านผู้ชมบ่าวทองก็ซื้อตั๋ว จะมุ่งหน้าไปทางอ่าแพร่กษาท่านผู้ชม นี่ ต่อแถวท่านผู้ชม ต่อแถวกันซื้อตั๋ว คนหลายแห้งท่านผู้ชม
เอาครับ เอาเจ็ดสิบห้าครับ ใช่ครับแล้วก็ป้ายคูคตครับ
ซื้อตั๋ว
เอาครับ
ไปแพร่กษาหกสิบสองบาทท่านผู้ชม แพร่กษาครับ
ให้กระสานนะครับหกสิบสองครับ เอาครับ
ครับ ไปท่านผู้ชมได้ละ เดี๋ยวบ่าวทองจะกลับกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่ท่านผู้ชมบรรยากาศประมาณนี้นะท่านผู้ชมไป ไปขึ้นด้านบน ไปท่านผู้ชม นี่ อ๋อถกคนหลายแห้งท่านผู้ชมไหม จะมุ่งหน้าไปทางแพร่กษาท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์ วันที่สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคมนะท่านผู้ชม อ๋อ เดี๋ยวบ่าวทองจะขึ้นไปชั้นสามก่อนเนาะท่านผู้ชม อืม ขึ้นไปชั้นสามต่อ นี่ท่านผู้ชมไป ขึ้นไปชั้นสามต่อ ความสะดวกความสบายท่านผู้ชมเลย บ่ต้องย่างให้มันเมื่อย ขึ้นบันไดเลื่อน นี่อยู่ชั้นสามท่านผู้ชมเลย อ๋อ นี่ก็จะออกมาจากรถท่านผู้ชม นี่สลมุนกันเลยนี่อันนี้คืออยู่ชั้นสามท่านผู้ชม เบิ่งเขาเจ้าต่อแถวยาวจนมาฮอดฝั่งนี้ท่านผู้ชม มาโท ต่อแถวยาวกันเลยท่านผู้ชม ก่อน อ๋อ โอ้นะ โอ้เขาเจ้าต่อแถวจนยาวมาฮอดพี่ท่านผู้ชมเลย โอ้นะ อ๋อโอ้ อีพ่ออีแม่นักท่องเที่ยว หลายครับท่านผู้ชม อ๋อ โอ้ท่านผู้ชมความยาว อ๋อจนมาฮอดฝั่งนี้ จนบ่มีทางเดินท่านผู้ชมเว้ยกด คนความมาลายนะจนจนมาฮอดฝั่งนี้นะท่านผู้ชม โอ้โห คน ต่อแถวยาวเลยท่านผู้ชม คนน่ะ ต่อแถวยาวเลย ส่วนฝั่งนี้แค่น้อยเดียวนะท่านผู้ชมน้อยเดียวฝั่งนี้นี่หลายแห่งต่อแถวยาวเลย คนน่ะ โอ้โห คน ต่อแถวจนมามาฮอดที่ท่านผู้ชมความยาว คน อ๋อโธ่ คนน่ะ โอ้ สุดเลยท่านผู้ชมไป ลงไปอ่าชั้นสองท่านผู้ชม อ๋อโธ่คน หลายแห้ง โผล่ด้านล่างก็เต็มท่านผู้ชม คนเบิ่งด้านล่างท่านผู้ชมเบิ่ง โอ้หลายแฮง มาด้านนี้ท่านผู้ชมมาด้านนี้ คนท่านผู้ชมเอ้ยบอกว่า ที่ชั้นสามบอกว่าชั้นสอง ท่องเที่ยวหลายแฮง คน คนก็เริ่มหลั่งมาหลายเติบท่านผู้ชมเบิ่ง ฝั่งนี้สิมุ่งหน้าไปทางอ่าเพชรเกษานะท่านผู้ชม พู้นน่ะ อ๋อโธ่ นี่ครึ่ง ครึ่งหนึ่ง คนละฝั่งท่านผู้ชม แต่ว่าฝั่งนี้นี่ฮอดครึ่งหนึ่งแล้วท่านผู้ชม อ๋อโธ่ พู้นน่ะ โอ้จนบ่มีทางย่างท่านผู้ชม นะ เต็มเลย จนบ่มีทางย่างท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆเมืองไทย พู้นน่ะ โอ้โห ฝั่งนี้ก็หลาย มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม เคหามาแล้ว ลองเบิ่งท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยชุลมุนกันเลย โอ้ย อ๋อครับ โอ้โห เต็มท่านผู้ชมเต็ม หมอทองบ่ได้ไปเลยรอบนี้เต็ม โอ้ จอหลังมาเด้อท่านบน ไปบ่เบิดท่านผู้ชมเต็ม ต้องรอรอบหน้า โอ้ ความมันหลายเบิ่งตีท่านผู้ชม รถนี่ยาวเป็นยาวยังบ่พอไปท่านผู้ชมบ่พอ หลายแห้งเลยท่านผู้ชม โอ้โห โอ้คนด้านล่างครับ สวยงามจริงๆท่านผู้ชมครับ มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วไปเมื่อกี้เนี่ยมาอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้ความมันยาวนะท่านผู้ชม เอาทองก็จะไปรอบนี้แล้วท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ว่าทองกับศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากาฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญของท่านผู้ชมบอกกดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังแรงใจเลยเด้อท่านผู้ชม